ยิงกูโดนปืนยิง
ต้องเสาต้องเสาต้องเสาเยอะ
ยังไปแล้วยังคืนนี้
โง่เฮียอันนี้บุดไป
มึงปากนี่ไอ้สัตว์มึง
บุดไป
มาช้าช้าตรงซูเปอร์ช้าช้า มึงชุบเพื่อน
สวยสวยเอาไปกักเอาไปกัก
โดนย้ายเลยพี่มาเล่นกับ
ตอนผมเจอ
เฮ้ยเฮ้ยอีกนาทีหนึ่งเว้ยตัวหลุดเว้ยตัวหลุดเว้ยตัวหลุดเว้ย
เจอแล้วเนี่ย
ตัวหลุดเว้ยตัวหลุดเว้ยอีกนาทีเดียวเว้ย ตามไอ้แปดเลยตามไอ้ไอ้ตามสิบแปดเลย
เฮ้ยรอรอ
หนึ่งนาทีอย่าเพิ่งดิเอาไปปั๊มมันทำไมอ่ะ
ตรงแลนชมพูมาตรงแลนชมพูถอยมาก่อน
มันครบแล้วนะเนี่ยมันครบแล้วนะมันครบแล้วนะ
มาครบแล้วนะมาแล้วนะเขาเข้ามาแล้วนะเว้ยเข้ามาแล้วนะเว้ย มายังมายังแลนชมพูตรงปั๊มแลนชมพูเลย ตรงแลนดูมาตรงแลนดูมา
เนี่ยผมอยู่ปั๊มแล้วผมอยู่
เฮ้ยมึงมึงมึงขึ้นมาบนมึงตามมาข้างบนเอาเอาเอาสี่แปดเห็นปะสี่แปดสีน้ำเงินสี่แปดสีน้ำเงิน
สี่แปดน้ำเงินไว้สี่แปดน้ำเงิน
สี่แปดน้ำเงินตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงพี่อะตรงตรงแท็กตรงแท็กเห็นปะ ตรงแท็กเห็นปะเออขนาดน่ะสาม ใครเล่นปืนยิงไปใครเล่นปืนยิงไป
ปืนยิงปืนมันไม่ได้ปืนมันเล่น
เขาปิดไปยังเขาปิดเฮ้ยน้อยอย่าหันหน้ามาดิหันหลังดิ
ไม่ยังอ่ะผมมาแล้วพี่ไม่ยังอ่ะผมมาแล้ว
ไปเช็คไป
สวยสวยมาถอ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 ยมึงมึงถอยไปตรงร้านเว้ยปล่อยมันวิ่งมา
ขึ้นมันจะขึ้น
เพื่อนเราตก
มามามาตรงป้ายโฆษณา
เพื่อนเราตก
ตรงป้ายตรงป้ายตรงป้ายเฮ้ยมึงมึงมึงไปจอดในปั๊มดิไปมึงไปจอดในปั๊มดิ
เฮ้ยให้เพื่อนขึ้นคนหนึ่งดิ
จอดในปั๊ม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 ถอยไปดิ
ลงลงเล่นเลยผม
ลงลงป้ายก็ได้เนี่ยลงตรงป้ายก็ได้ลงเลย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  ปืนยิงไว้นะเว้ยปืนยิงไว้นะเว้ย
กักศพนะกักศพนะ
กักศพข้างหลังนะเว้ย
ลงลงลง
มึงเอาศพเอาไว้ข้างหลังเอาศพไว้ข้างหลังป้ายเลย มันตายปุ๊บเอาศพเอาไว้ข้างหลังป้าย
มันมาอุ้มศพมันมา
เล่นทีเดียวกันไปเล่นทีเดียวกันไปเล่นทีเดียวกัน
กลุ่มการรวมกลุ่มกันไว้รวมรวมกลุ่มเอาไว้รวมรวมรวมกลุ่มเอาไว้
ตายยิงกูโดนปืนยิง
ต้องเสาต้องเสาต้องเสาเยอะ
ตายสองเลยสอง
ดูเพื่อนดีๆอุ้มไปเลย
เดี๋ยวไปคุยกันหน่อย
ชุบกันหน่อยดิ
สัตว์
เร็วเร็ว ดีเพื่อนตายเยอะชุบหน่อย
ขึ้นมานะ
ชุบหน่อย
เสาเพื่อนเยอะนะเฮ้ยตรงเสาขาวที่มันลงเพื่อนเยอะนะ
ปืนมันโควิดพี่ปืนมันโควิด
โหลพี่ทีวีตรงตายตรงเสาโคตรเยอะพี่เอาศพออกหน่อยพี่เสาเพื่อนเยอะนะ
เอาศพออกไปเอาศพออกไปมันไม่ไหวมันไม่ไหวหรอก
ปั๊มไม่
พี่วันนี้ชมราชุรับตรงรถวิชาชุรับ
สวยอีโมเพื่อนกันเองตายอีกตายอีก
เติมเติมเติม
ไอชุบไม่ได้เล่นเลย
ตีกันเองมันตีกันเองอุ้มออกไปเลย
ชุบเพื่อนด้วยดิ
เฮ้ย
พี่เอาศพมาครับ
ตรงป้ายโฆษณาเยอะๆนะพี่มายิงตรงป้ายโฆษณาให้หน่อยดิ
กูอะไรตาย
วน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 ไฟรวมได้ดิ
พี่ขี่โดนพี่ขี่โดน
อย่าแยก
เล่นไปเล่นไป ไม้ ปืนล่วงอันดับติ
ว่างเลยเหรออยู่เว้ยวิ่ง
ได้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 เลยพี่
วิ่งกว่าน้อง
โอ้โหรถกูติดไอ้เหี้ย
ทำไมพี่มารับเข้าน้ำหน่อยพี่
โอ้ยเหี้ยรถกูติดไอ้สัตว์ กูอย่างชอบเลยว่ะ
พี่ใครอยู่ห้องน้ำนะเอ้ยล้างน้ำ
ได้จบแล้วได้จบแล้ว
พี่ผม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 
ตรงไหนอะ
บอกเขาด้วยนะพี่
มันจะมีอุโมงค์ตรงไอ้เนี่ยพี่คาสิโนอะทางซ้ายอะ
เฮ้ยมึงมารับพี่หน่อยได้ปะมารับหน่อย
นึงนะ
ใครได้อยู่นอกเมืองไปรับพี่จีดิ
ตำรวจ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 
ขอแทงหนูขอแทงหนู
ต้องมารับพี่จี
ดิยิงดิ
ไม่กูกูแทงตำรวจอยู่เนี่ย
ตรงไหนพี่
อยู่แลนฟ้าเลย ข้างล่างข้างล่างเขาอะอยู่ข้างล่างเขาอะข้างล่างเขาอะ
ฟ้าหน่อย
พี่เจมส์ถอย
ตอนนี้ได้อยู่ตรงไหนอะคนลากอะ
อยู่แถวบ้านคนรวยตอนเนี้ย
โอเค
ผมอยู่แถวกังหันพี่
แลนดำเลย
โอ้ไอ้เหี้ย
ตายแล้วตายแล้ว
อู้ ไอ้เหี้ยมันตีตาย
เจมน้ำก่อนนะ
ไปทางโดนตำรวจ
ลงลงล่ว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 ง
อยู่บนรถตำรวจ
ลงสอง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  หน้าปั๊มหน้าปั๊มปั๊มในเสา
ออกมานอกเมืองออกมานอกเมืองนะ
แน็กขึ้นแน็กไปขึ้นรถมันขึ้นขึ้นรถมันขึ้นรถมาก่อน ขึ้นรถมันแล้วหนี
มันล็อก จริงๆมันล็อก
ไม่เป็นไรเอาเลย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 
พี่สิบแปดอยู่เหมืองพี่
เฮ้ยมาหน่อยมาหน่อยคุณแฮกเยอะจัดเยอะจัดคุณแฮกเยอะจัด
หน้าเมือง
ออกมานอกนี้
เยอะเมืองเยอะมากพี่เหมืองเยอะเหมืองเยอะพี่มาหน่อย
ออกมานอกเมือง
เหมือนเยอะจัดเหมือนเยอะจัดเหมือนเยอะจัด
พี่เอาพี่ออกมานี่ฮัลโหล
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงแฮกอยู่ มายังเดี๋ยวริปเปอร์มายังมายัง หน้าเมืองหน้าเมือง
พี่จะเล่นหรอจะเล่นหรอ
กูตกนะกูโดนยิงตกนะกูต้องเล่นนะ
พี่ยืนไว้นานมากเลยยืนไว้นานมากเลยนายลูกสาวยืนนานมาก
มันเล่นเนินนะระวัง
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
กูมากูแฮกนะมาหน่อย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 กูล่วงรถแล้วนะ
กำลังไปกำลังไป
ไหนพี่อยู่ไหน
หลังเมือง
หน้าเหมือง
ปั๊มเลยเสา ปั๊มเลยเสาเลย
เลยพี่หน้า
ปั๊มเลย
ไอ้หนูโดนหนูโดน
เสาพี่เยอะเยอะมากพี่แนวเสาเยอะมากแนวเสาเยอะมาก
ร้องเพื่อนร้องชุบเพื่อนเหมืองพี่มาหน่อยมาหน่อย
ยังไปไม่ถึงเยอะเลย
หน้าเหมืองเยอะเยอะมากๆพี่เยอะมากๆเยอะ
ยังยังเพื่อนมาดิ
สามท่อแล้วสามท่อ
ระวังเนินพี่ระวังเนินระวังเนิน
เยอะบนเขาบนเขา
สวยบนเขาบนเขามามาหน่อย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 สวยอุ้มออกไปอุ้มออกไป
เยอะเลยอยู่ทางเข้าเมือง
คือปืนตกปืนตกปืนตก
ทางทางเข้าเมืองเลยใช่ไหมพี่
ด่วนจัดตอนเนี้ย
เฮ้ย ปืนตายปืนตายปืนตาย
ฮัลโหลมึงเล่นอะไรเนี่ยหนูออกไปแล้วนะ
ปืนตายปืนตายปืนตาย
ปืนเอาปืนขึ้นมาข้างบนพี่เอ็มจีหลัง
ข้างหลังบนจี
นอกไปทิ้งเลย
เฮ้ยเอาศพเพื่อนหน่อยไอหัวม่วงมึงกลับมาตรงที่แปดดำนี้ขึ้นมาบนเขาพี่ MG
มีต่อเยอะนะ
ฟังอย่าหูดับ
มาถึง
ตำรวจเยอะนะไอโอดิน
พี่สามตายไปน่ะ
ที่ไหนที่ไหน
สะพาน
ทางเข้าเมืองพี่
ตอนเราไล่อยู่หลังหลังสอนอนะ
ไดโนเสาร์
กำลังไปช่วยกำลังกลับไปช่วยนะ
ไดโนเสาร์ใช่ไหมพี่
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยตรงพุ่มมาชุบหัวเขียวหน่อย
ไปเล่นเลยไปเล่นเลยไปเล่นเลยกันผมก็พอกันผมก็พอไอ้เหี้ยนี่โง่ไม่มีเหี้ยอะไรหรอกทำเหี้ยอะไรไม่ได้ทุกอย่างไอ้เหี้ยขยะทำเหี้ยอะไรมึงเด็กเหี้ย
เบียวเพื่อนเบียวเพื่อนมาเบียวเพื่อนมาสวยเบียวเพื่อนมา เฮ้ยมาหน่อยไหวเนี่ยไหวเนี่ยมาหน่อยมาหน่อย
ระวังเนิน
มาหน่อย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 ไหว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 มาหน่อยมาหน่อย
พี่ไหวอ่ะพี่
ชุบเองเดี๋ยวชุบเองเดี๋ยวกูชุบเอง
มึงไหวไหม
ชุบละชุบกิตี้ละกูชุบกิตี้ละกูชุบกิตี้ไปละ ชุบกิตี้ไปแล้วกูสิบวิ
ผมแค้นผมแค้น
เอาให้หมดดิเอาให้หมดดิตรงนี้เอาให้หมดดิเอามันให้หมดดิ เอามันให้หมดดิเอามันให้หมดดิ
ไหวไหวไหว
มันชุบเพื่อนมันชุบเพื่อนมันชุบเพื่อน
ตัวรถฟ้ามันชุบตัวรถฟ้ามาเอามันดิ
เอาให้หมดดิมันตายเยอะรถฟ้าเนี่ยมันชุบกันอย่างเยอะเลย
มาที่มาที่รถพี MG อ่ะมันเยอะมันเยอะมันเยอะ
มินิมินิมึงมึงยิงมึงยิงหน่อยมินิอ่ะ
ชุบชุบชุบ
โอ้โหไอ้เหี้ย
เหี้ยโง่มึงอีกแล้วนะไอ้ควาย
เอากุ้ยตายดิเอ้ยเอากุ้ยตายดิเร็วๆเอากุ้ยตายมึงเอากุ้ยตายดิสัตว์
นี่ไงตายไหมไอ้เหี้ยโง่
กูไม่ตายไอ้สัตว์กูไม่ตายไอ้โง่
ขี่ลำคุยเลย สวยพี่ครับชุบต่อเลยชุบต่อเลยสวย มานี่มึงมานี่มึงมานี่
ร้อยทีอ่ะกูต้องกลัวปะ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยกูอยู่บนฟ้าแล้วกูตกมาตาย เอ้ยไม่ตายว่ะไม่ตายว่ะ
ขอโทษนะ
อ๋อเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
มาหน่อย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 ชุบเพื่อนดิขึ้นบน ทางขึ้นบนชุบเพื่อน
ห้าโอ้แถวเนี่ย
อยากไปช่วยพี่ว่ะ
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนให้หมดเลยช่วยเพื่อนให้หมดเลย
ชุบกันเยอะๆก็ได้นะเว้ยพวกเราอ่ะเออชุบกันเยอะ
โง่เฮีย
อะไรก็ได้ไหม
ๆอีลีอย่างเดียวอ่ะไม่ต้องตีแล้ว
ปล่อยปล่อยไปที่ปล่อยปล่อยนะโลปล่อย ปล่อยไหว
แล้วมันจะหมดแล้ว
ระวังข้างหลังพี่ระวัง
ใครโดนไล่บ้าง
รอในเมืองเต็มเลย
ตลอไม่ไหวกับผมอะตะกี้โดนไล่ทั้งสอนอ
ไหวป้ากลัวส่งมาทิ้งอยู่
สวยสวยสามสามบนถนนอีก ตรงรถพี่อะคนนึง ไหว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 
ตรงไหนตรงไหนต้องศพมีศพอีกป่ะ
ตรงต้นไม้ตรงต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ จะหนีจะหนี โป้งเหน่งดิน้อง โป้งเหน่งอ่ะรู้จักเปล่า โป้งเหน่ง
มึงมึงได้เล่นไหมเนี่ย
โป้งเหน่งอ่ะ โป้งเหน่งอ่ะไอ้เหี้ย
ศพเอาศพดิพี่
โป้งเหน่งเนี่ยน้อง
เอาศพดิเอาศพดิ
ศพสองศพสองศพสองเลยศพสองเลยตรงเนี้ย
บนไปโดนข้างบนไปโดนข้างบน
ไปไปไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนก่อนไปช่วยเพื่อนก่อน
พี่ชุบบอล ข้างบนชุบคนนึงเออเออเออมีใหญ่มีไปชุบพี่พี่
ชุบไปชุบไป
ช่วยเพื่อนก่อนได้หมดตี้ได้หมดตี้เว้ยได้หมดตี้
ไอไอเดียวเดียวเดียวไอเดียวกลับมา
ได้หมดตี้ได้หมดตี้ได้หมดตี้เว้ย
อย่างเงียบอย่างเงียบอย่างเงียบ
ได้หมดตี้ได้หมดตี้
สวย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 
โป้งเหน่งกูมุกเอ้ยเฮีย คนเดียวคนเดียวคนเดียว
สวยสวยสวย
โป้งเหน่งนี่รู้จักเปล่า โป้งเหน่งนี่เฮีย
หมดอีกรอบนึง
พี่ชายเด้อพี่ชาย
ยังไม่ตายเลย
เนี่ยโป้งเหน่ง
ตายได้อีดอกไอ้เหี้ย
กระลำนี้แตกไอ้กระลำเนี่ย
พี่มากูกักศพไปเยอะมาก
จะปาด
เดือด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 
คนดีมาเลยคนดีตัดมันคนดี
ดีมันข้างล่างข้างล่าง เฮ้ยมึงมึงมึงเอาไปดิ
น้องน้องพี่ขอ
ผมไม่ได้บัฟพี่ผมไม่ได้บัฟผมไม่ใช่คนบัฟ
ไอ้ไอ้หัวม่วงนี่ใครวะมึงเอา
ลงเลยลงเลย
กลับมา
ลงใส่มันลงใส่มันลงใส่มัน
ไปลงด่วนไปลงด่วนไปยิงมันยิงมัน
ลงใส่มันไอมีเดียไปดิ
ขึ้นอาสามห้าคน
เนินนะลองเนินลองเนินด้วย
ไปไกลๆดิ
เฮ้ยไปเอาเพื่อนก่อนไปเอาเพื่อนมาก่อนกูยิงไว้น่ะ
ผมชุบแล้วผมชุบผมชุบแล้วผมชุบแล้วผมชุบเพื่อนแล้ว
ไปแยกศพก่อน
ชุบมาแล้ว
มีเดียมึงยิงจะถือแฉลงทำไมเนี่ยน้อง ยิงอยู่ยิงอยู่สวย กูยิงอยู่กูยิงอยู่กูยิงอยู่ เก็บทีละโซนทีละโซนทีละโซน ยิงไปยิงไปยิงไป
มันตายเยอะมันตาย
ยิงไปยิงไปกูยิงให้กูยิงให้กูยิงให้ กูยิงอีกกูยิงอีก กูยิงอีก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 
จะหมดมันจะหมดมันจะหมดจะหมด
ศพมันไปทิ้งก่อนแล้วก็มาเล่น
ข้างหลัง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 มันชุบอยู่
อุ้มศพไปหน่อย
ไปทิ้งแล้วมาเล่น อย่าแยกไฟดิเอาศพมันไปทิ้งด้วย
เชย
พี่เกียร์ตายป่ะไม่ตายใช่ป่ะ
พี่พี่พี่
สวยสวยสวย
เอาผู้หญิงข้างหลังผมล่วงข้างหลังผมล่วงข้างหลัง หน้ามันมาข้างหน้าเพื่อนโดน
ยิงอยู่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 
ไปทิ้งด้วยปืนอ่ะเล่นเลย
ยิงอยู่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  บูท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 ไปนี่บูทไป
มึงปากนี่ตัดมึง
บูทไป
มาช้าช้าตรงซูเปอร์ช้าช้า
มึงชุบเพื่อน
สวยสวยเอาไปกักเอาไปกักเอาไปกักแล้วค่อยดัน
ตัดเอดีได้ตัดนะ
ชุบเพื่อนด้วยเหี้ย
เพื่อนข้างหน้าเพื่อนข้างหน้าเพื่อนข้างหน้าฝั่งซ้ายรถพี่ ตรงรถพี่ตรงรถพี่ตรงรถพี่
กูมันยิงกูมันยิง
ไว้คาตีนไว้
ตรงรถพี่ตรงรถพี่เอามากักเอามากักปล่อยมันมาชุบปล่อยมันมาชุบ
ที่นี่ไงพี่
ชุบมันชุบ
ก่อตันก่อตันก่อตันระวังก่อตันระวังก่อตันระวังก่อตัน
ไอ้พุ่มมาเอาศพเพื่อนไปในพุ่ม
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงชูเพื่อนหน่อยดิมึงมาดักไฟหน่อยดักไฟ
ยิงไม่อยู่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 
ไอ้มันกดก่อตัน
กูตัดเอดีข้างหลังก็อยู่
เฮ้ยผมโดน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 
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่ชุบไปชุบไป ชุบไปพี่ยิงให้ชุบไป
ไหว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 
ชุบไปพี่ยิงให้ชุบไป ยิงให้อยู่
เพื่อนเลย
มาที่โซนหลังโซนหลังเพื่อนโดนเยอะ
ข้างหลัง
เอาไปกัก
ไปไปไปชุบไป ชุบไปชุบไป
ตายตายตาย
ชุบไปชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน ชุบเพื่อนไป
คุยอะไรสัตว์ควายคุยอะไร
ชุบเพื่อนไป
ควายคุยอะไรเหี้ยไอ้เหี้ยเบี้ยวไอ้ควายคุยอะไรควาย
สวย
ควายคุยอะไรเหี้ย
กูจบศพหน่อยพี่
ไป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 ชุบเพื่อนไปชุบเพื่อนอีกไปชุบเพื่อนอีกไปชุบเพื่อนอีก
เราคืนเราไหวเราไหวเอามันดิ
ชุบเพื่อนอยู่ชุบเพื่อนอยู่
มากไปเหี้ยคุยมากไหมคุยอะไรมึงไอ้เหี้ยคุยอะไรมึง
แย่งศพเพื่อนเอาศพเพื่อนมันเอาไปซ่อนในพุ่มมันเอาไปซ่อนในพุ่ม
เราจบเพื่อน
เดี๋ยวมาไปดันมาเราเยอะกว่าเราเยอะกว่าน้องเราเยอะกว่าน้อง
เล่นเป็นปะวะไอ้สัตว์
เยอะกว่าน้องเราเยอะกว่าน้อง
พี่บูเล่นสวยจัดพี่บู
ผมไม่เล่นผมเล่น
ตัดตัดเอดีตัดเอดี
ตายกากไอ้เหี้ย
อาแปตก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 พี่จีข้างหลัง
ดีมันด้วยแต่ไอ้ดีมันด้วย
เอาดิชุบดิชุบเพื่อนดิ
ตายปืนตาย
จะหมดมันจะหมดมันจะหมด
ต่อไอเด็กเหี้ย
เฮ้ยสามพี่อุ้มไม่ได้อุ้มปืนไม่ได้
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่เอ้า
มึงชุบมันนะเนี่ย
เฉยเลย
โอ้โหก็ว่าอยู่ไอ้เหี้ย ชุบปืนเฉยเลย สวยสวยเอาปืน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 ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ควยกระจอกรู้จักปะซ้ำร้อยไอเด็กเหี้ย
สวย
ตัดอะไรให้หมดนะ
โอ้ยกระจอก
กูเองกูเองกูเองเอามาเอามาเอามาเอาปืนมาเอาปืนมา
ผมมาแล้วมาแล้วเอามาเลย
เร็วๆตอนเรามา
ตอนเรามาเอาศพออก
เอาศพออกให้หมดเลยเอาศพออกให้หมดเลยเอาศพออกให้หมดเลย
ไปเลยออกเลย
สวยสวยเอาศพออกไว้เอาศพออกไว้เอาศพออกไว้ ข้างหลัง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  สวยมันจัดมันจัดมันจัดน้องมันจัดน้อง
ปิดมาดิห้องปิดอุ้มมาดิ